สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และทางช่อง Channel YouTube ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านเลยนะครับ อัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกับผมยอดี้ประเสริฐมณีละชัยนักข่าวฟุตบอลไทยนะครับ อี พี นี้นะครับก็ยังคงเกาะติดกันที่ความเคลื่อนไหวนะครับของฟุตบอลชายทีมชาติไทยชุดใหญ่ที่ก็ลงฝึกซ้อมอย่างต่อเนื่องณ บี จี Training Center จังหวัดปทุมธานี เพื่อเตรียมความพร้อมสำหรับการแข่งขันฟุตบอลชิงแชมป์อาเซียน สองพันยี่สิบสี่ รอบรองชนะเลิศนัดแรก การฝึกซ้อมครั้งนี้นะครับทางมาซาดะอิชิอินะฮะหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยก็ได้นำนักเตะกลับมาลงฝึกซ้อมสนามหญ้าจริงนะครับหลังจากก่อนหน้านี้ซ้อมสนามหญ้าเทียม โดยเน้นไปที่การสร้างความแข็งแรงของกล้ามเนื้อและการยิงประตูรวมถึงสร้างความสัมพันธ์ภายในทีมนะครับ โดยกฤษดานนทรัตน์นะครับกองหลังทีมชาติไทยบอกว่าผมรู้สึกดีใจนะครับที่โค้ชอิชิอิให้โอกาสเรียกมาเข้าแคมป์นี้ในรายการชิงแชมป์อาเซียน ผมไม่ได้เสียดายที่ยังไม่มีโอกาสลงสนาม ถือว่าเป็นการเก็บประสบการณ์เรียนรู้แท็กติกโค้ชเพื่อพัฒนาตัวเองต่อไป ทีมชุดนี้ถือว่าดีมากๆ เพราะนักเตะเก่งๆหลายคน ผมจะพยายามเก็บเกี่ยวประสบการณ์และพัฒนาตัวเองจากพวกรุ่นพี่และโค้ชให้ได้มากที่สุดส่วนเกมเจอฟิลิปปินส์ผมคิดว่าฟิลิปปินส์เป็นทีมที่ดี มีนักเตะจากไทยลีกด้วย ผมได้ดูเกมที่แล้ว พวกเขาก็สู้กับอินโดนีเซียได้ดี เราต้องไม่ประมาทในการเจอกับพวกเขา ส่วนตัวหากมีโอกาสลงเล่นจะทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดตามที่โค้ชมอบหมาย ผมหวังว่านะครับเราจะเก็บชัยชนะกลับมาได้ ซึ่งเป็นเป้าหมายในทุกๆเกมที่เราลงแข่งขัน การเล่นสนามหญ้าเทียมแตกต่างจากหญ้าจริงพอสมควร และเสี่ยงต่อการบาดเจ็บด้วยเช่นกัน รวมถึงมีจังหวะบอลกระดอน ซึ่งอาจส่งผลค่อนข้างเยอะ เพราะบอลจะไม่ค่อยไปข้างหน้า ทางโค้ชน่าจะห่วงเรื่องการบาดเจ็บที่มีความเสี่ยงต่อนักเตะ จึงให้กลับมาซ้อมสนามหญ้าจริงอีกครั้ง ไปต่อกันที่บทสัมภาษณ์นะครับของทิตาธรอักษรศรีนะครับแบ็กซ้ายทีมชาติไทยบอกว่าตอนนี้เรามีความพร้อมที่ดีพอสมควรหลังจากโค้ชให้ได้พักนะครับ วันนี้อาจจะเป็นการซ้อมที่เข้มข้นมากขึ้น ส่วนตัวคิดว่าหญ้าเทียมค่อนข้างจะแตกต่างจากหญ้าจริงพอสมควรทำให้ทางทีมต้องมาปรับการจ่ายบอลการจับบอลการเลี้ยงบอลทุกอย่างใหม่หมดเลย ซึ่งอาจจะส่งผลกระทบกับทีมพอสมควร แต่ผมเชื่อว่าทุกคนจะปรับตัวได้ เพราะเราต้องลงแข่งขันในสภาพสนามแบบนี้ทำให้ต้องพยายามปรับตัวให้มากที่สุด ส่วนตัวผมไม่ค่อยชอบหญ้าเทียมครับ เพราะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บได้ง่าย แต่จะพยายามทำให้ดีที่สุด เราผ่านเข้ารอบมาด้วยการชนะทั้งสี่เกม ทางโค้ชได้เน้นย้ำเรื่องเกมรับกับทุกคนเพราะเมื่อเข้ารอบลึกทุกอย่างมีผลไปหมด จึงอยากให้รักษาสกอร์ให้ดีที่สุดนะครับ ส่วนเป้าหมายในการไปเยือนฟิลิปปินส์คือต้องการเก็บสามแต้มให้ได้เท่านั้น หรืออย่างน้อยต้องมีแต้มกลับออกมา แต่หากที่ดีที่สุดคือต้องสามแต้มกลับมาเพื่อการเล่นในบ้านนัดที่สองจะได้เล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับ ขณะที่เพจมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำนะครับ ก็ได้โพสต์ข้อความว่า Did you know ข้อมูลน่ารู้ก่อนเกมไทยเยือนฟิลิปปินส์โดยระบุข้อความว่า ช้างศึกยังอยู่ในเส้นทางลุ้นแชมป์อาเซียนสมัยที่ แปด โดยเตรียมพบกับฟิลิปปินส์ในรอบรองชนะเลิศวันที่ ยี่สิบเจ็ด และ สามสิบ ธันวาคมนี้ และนี่คือข้อมูลน่าสนใจที่เรานำมาฝากกันนะครับ แมตช์นี้จะแข่งขันในระบบเหย้าเยือนรวม สอง นัด เป็นแบบระบบน็อกเอาท์และจะไม่มีกฎ away goal หรือกฎประตูทีมเยือน ส่วนกรณีที่ผลสกอร์เสมอกันจะมีการต่อเวลาพิเศษ สามสิบ นาทีในเกมนัดที่ สอง ต่อด้วยยิงจุดโทษตัดสินนะครับ หากกรณีสะสมใบเหลืองครบ สอง ใบในรอบรองชนะเลิศ จะติดโทษแบนหนึ่งนัดในรอบชิงชนะเลิศ แต่หากสะสมไม่ครบ สอง ใบจะถูกล้างทันที ขณะที่ผลงานการพบกันนะครับ ช้างศึกผู้ชนะฟิลิปปินส์ สามหนึ่ง นะครับ ในศึก Kings Cup สองพันยี่สิบสี่ ที่สงขลาส่วนในรายการอาเซียนคัพนะครับ ช้างศึกก็เคยชนะฟิลิปปินส์ในรอบรองชนะเลิศรายการนี้มาแล้วเช่นกันในปี สองพันสิบสี่ ด้วยสกอร์รวม สอง นัดชนะ สามศูนย์ นะครับ และอีกข่าวดีของทีมชาติไทยก็คือสุภโชคสารชาติและเบนเดวิสหายเจ็บกลับมาแล้ว อีก สองก้าวเท่านั้นสู่รอบชิงชนะเลิศเชียร์กันต่อนะครับสำหรับโปรแกรมรอบรองชนะเลิศนัดแรกอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ไทยจะพบกับฟิลิปปินส์นะครับที่สนามริซาลเมโมเรียลสเตเดียมในวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ เวลา ยี่สิบ นาฬิกาตามเวลาประเทศไทย จะถ่ายทอดสดนะครับ ที่ช่องทางไทยรัฐทีวี ช่อง สามสิบสอง เอ เอส พี YouTube บี จี Sport Facebook นก Plus และ True Sport สอง ช่อง หกหกเจ็ด นะครับ แฟนบอลไทยก็นับถอยหลังเฝ้าจอรอชมกันได้เลยนะครับ หลากหลายช่องทางจริงๆนะครับสำหรับวันนี้ฟุตบอลไทยสายยอดีก็ขอขอบคุณนะครับ ทุกการติดตามรับชมรับฟังเหมือนเช่นเคย พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปฟุตบอลไทยสายยอดีสวัสดีครับ